สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ เมื่อคืนนะครับพี่ๆมาแค่ มาแค่รอบเดียวเนาะก็คือลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับมาลูดหนึ่งกับ เด่นรองเนาะนะครับเจาะไม่มาเลยเมื่อคืนนี้หลุดนะครับ แนวทางสามลาวเนาะสามัคคีให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกแปด สอง สาม แปด แปดนะครับอันนี้หลุดไป ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกห้า หนึ่ง หกกับ ศูนย์ ห้านะครับเนาะเกือบแตกสามตัวตรงนะครับพี่ๆให้ห้า หนึ่ง เจ็ดมาห้า หนึ่ง หกเนาะใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่ง หกใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ ห้านะครับ ส่วนลาววีเนาะเมื่อคืนนี้หลุดนะครับพี่เนาะ นะครับเมื่อคืนนี้หลุดแบบ แบบไม่ให้อภัยเลยนะครับพี่ๆเนาะให้เจ็ดกับหนึ่งเนาะเขาออกหก ห้า ห้า สาม หกนะครับก็หลุดไปนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้ลาววีขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใน วันที่สิบนะครับค่ำคืนวันที่สิบนะครับพี่ๆชื่นชอบรอบไหนเนาะก็ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับผมกับแนวทางเนาะที่แอดวางให้นะครับ สามัคคีผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับ รูดที่รูดที่แปดนะครับผม แปดก็จะมีที่แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปดนะครับสามตัวสอง แปด ห้านะครับ ลาวสามัคคีนะครับผม วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลข หนึ่งกับเลขห้าเนาะเหมือนเมื่อคืนนี้นะครับให้ไปที่เลข หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับผมหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่ เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับผมรูดที่ ศูนย์นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สามตัวนะครับสี่ ศูนย์ สามนะครับ นะครับผมเนาะก็ จับประมาณนี้นะครับพี่ๆแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางในค่ำคืนเนาะวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับเดี๋ยวคืนนี้เนาะก็อาจจะ จุดธูปนะครับขอพรแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะครับเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนวันพระเนาะพรุ่งนี้เข้าพรรษานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ